ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับคลิปนี้มาตอบคอมเมนต์ ที่เพื่อนๆ FC จากฝั่งสปป.ลาวนะครับเพื่อนๆที่ เพื่อนๆถามเข้ามาอาจจะยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับการ จูนอากาศของคาร์บูเรเตอร์นะครับก็คือเห็นเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่า อะไรหมุนเข้าน้ำมันหนาคายออกน้ำมันบาง นะครับเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆยังถามต่อไปอีกว่าหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าฝนจูนอากาศอย่างไรนะครับเพื่อนๆรวมไปจนถึงอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่ถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับ ไอ้เจ้าสกรูนะครับสกรูตรงนี้นะครับสกรู จูนอากาศนะครับเวลาหักคาแล้วมีวิธีการเอาออกอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับเมื่อพูดถึงการจูนอากาศที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่าหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวนะครับทำไมถึงต้องมีการจูนอากาศและก็การจูนเขาจูนอย่างไรนะครับเขาจูนกันอย่างไรนะครับเพื่อนๆ นะครับถ้าเรานะครับเอาคาร์บูเรเตอร์นะครับไปทำการเปรียบเทียบกับรถหัวฉีดนะ ถ้าเราเอาคาร์บูเรเตอร์ไปเปรียบเทียบกับรถหัวฉีดนะครับเพื่อนๆในรถที่ เป็นรถหัวฉีดนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอไซค์นะครับเพื่อนๆในรถที่เป็นหัวฉีดนะครับเพื่อนๆที่นะครับที่ตัวลิ้นเร่งนะครับอันนี้ผมไม่มีลิ้นเร่งนะ ผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับที่ตัวลิ้นเร่งนะครับจะมีเซ็นเซอร์อยู่1ชุดนะครับ เซ็นเซอร์อยู่1ชุดชุดนั้นนะครับ ไอเซ็นเซอร์ชุดนั้นเขาจะเรียกว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับสภาพอากาศ นะครับเพื่อนๆในเซ็นเซอร์นะครับที่ตรวจจับเกี่ยวกับสภาพอากาศที่อยู่ในลิ้นเร่งของรถหัวฉีดนั้น นะครับจะประกอบไปด้วยนะครับเซ็นเซอร์ตรวจจับความชื้น นะครับความชื้นของอากาศนะครับเพื่อนๆการตรวจจับความชื้นจะทำให้ระบบรับรู้ได้ว่าวันนี้ฝนตกหรือไม่ วันนี้เป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับรวมไปจนถึง นะครับ อุณหภูมิของอากาศนะครับเพื่อนๆอุณหภูมิของอากาศนี่อุณหภูมิมันร้อนมันเย็นแค่ไหนนะครับปริมาตรอากาศที่วิ่งเข้าไปภายในลิ้นเร่งนะครับเข้าไปมากเข้าไปน้อยแค่ไหนถ้าเป็นรถหัวฉีดนะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็คือ เซ็นเซอร์ตรวจจับแรงดันอากาศนะครับเพื่อนๆนะครับแรงดันอากาศที่วิ่งผ่านเซ็นเซอร์นะครับจะทำให้รู้ว่า นะครับ อากาศที่วิ่งเข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับเข้าไปมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆปริมาตรของอากาศนะครับเพื่อนๆ รวมกันแล้วนะครับทั้ง3อย่างนะครับเพื่อนๆที่ผมได้กล่าวมาเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิอากาศของ เซ็นเซอร์ตรวจจับสภาพอากาศของลิ้นเร่งในรถหัวฉีดนะทั้ง3อย่างนะครับก็คือจะเป็นการตรวจจับว่าอากาศที่วิ่งเข้าไปในห้องเผาไหม้มีความชื้นเท่าไหร่ความร้อนเท่าไหร่ปริมาตรเท่าไหร่ถึงจะสั่งจ่ายน้ำมันให้พอเหมาะพอดีนะครับในรถหัวฉีดนะครับเพื่อนๆแต่ เมื่อพูดถึงการจูนอากาศในรถของคาร์บูเรเตอร์นะครับเพื่อนๆการจูนอากาศในรถคาร์บูเรเตอร์จึงจำเป็นนะครับจะต้องมีการปรับจูนอากาศตาม สภาพ พื้นที่นะครับเพื่อนๆเช่น นะครับถ้าเราอยู่ในพื้นที่ต่ำพื้นที่ลุ่มนะครับเพื่อนๆ อากาศมันจะเยอะใช่ไหมนะครับ พื้นที่ต่ำอากาศจะเยอะนะครับนั่นหมายความว่าความหนาอากาศมันเยอะนะครับความหนาแน่นหรือว่าปริมาตรของอากาศมันจะเยอะนะครับเพื่อนๆรวมไปจนถึง นะครับเมื่อเราขับรถขึ้นไปบนยอดเขายอดดอยนะครับปริมาตรอากาศมันน้อยนะครับความหนาแน่นของอากาศมันน้อยอากาศมันเข้าน้อยนะครับเพื่อนๆดังนั้น ในแต่ละภาคในแต่ละพื้นที่นะครับในแต่ละฤดูจึงจำเป็นต้องมีการปรับจูนอากาศ นะครับเพื่อนๆ การปรับจูนอากาศเราสามารถทำได้ปีละครั้งก็ได้นะครับหรือว่าใครสะดวกจะปรับแต่ง ทุกๆฤดูก็ ว่ากันไปตามนั้นนะครับแล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆแต่ละท่าน นะครับทีนี้ในการจูนอากาศนะครับในการจูนอากาศคาบูนะครับคาบูที่เพื่อนๆเห็นมันจะมีคาบูอยู่2แบบนะครับเพื่อนๆคาบูที่เพื่อนๆเห็นมีอยู่2แบบแบบที่1นะครับเพื่อนๆคาบูลูกเร่งธรรมดานะครับหรือว่าคาบู VM นะครับ VM หรือ MV นะครับอาจจะพูดผิดเด้อนะครับ vacuum นะครับคาบู vacuum คาบูลูกเร่งนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าคาบูลูกเร่งนะครับไอ้เจ้าคาบูลูกเร่งพูดภาษา บ้านๆให้เราเข้าใจง่ายๆนะครับไอ้เจ้าคาบูลูกเร่งนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ ในการจูนอากาศของคาบูที่เป็นตัวลูกเร่งนะครับเพื่อนๆที่เป็นตัวลูกเร่งนะ ในการจูนอากาศนะครับเพื่อนๆนี่สกรูจูนอากาศนี่นะครับเพื่อนๆ นะครับไอ้คาบูนะครับที่เป็นลูกเร่งนะครับที่เป็นลูกเร่งเนี่ยลูกเร่งลูกชักนี่แหละนะครับเพื่อนๆที่เป็นลูกเร่งลูกชักเนี่ยนะครับ เวลาเราขันสกรูจูนอากาศเข้านะครับ ถ้าเป็นนะครับคาบูนะครับแบบลูกเร่งนะครับเพื่อนๆเวลาเราขันสกรูจูนอากาศเข้านะครับตรงนี้นะครับสกรูจูนอากาศกล้องโฟกัสให้ไหมนี่ตรงนี้นะครับ เวลาเราขันสกรูจูนอากาศเข้านะครับส่วนผสมจะหนาเวลาเราคายออกส่วนผสมจะบางนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นคาบูลูกเร่งนะ ซึ่งนะครับในการที่เราจูนอากาศก็นะครับ อย่างที่เคยทำคลิปไปหลายๆคลิปให้เพื่อนๆทำการ นะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมาก่อน พอเราสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมาก็ให้ปรับตั้งรอบเครื่องขึ้นไปก่อน นะครับสตาร์ทเครื่องขึ้นปั๊บนะครับ หมุนรอบเครื่องตั้งรอบเครื่องขึ้นให้รถเร่ง นะครับ ให้รถเร่งสูงสุดเลย นะครับ ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับสตาร์ทเครื่องขึ้นมาแล้วก็ให้เพื่อนๆ ปรับตั้งรอบเครื่องให้เร่งสูงสุดเลย พอรอบเครื่องเร่งสูงสุดก็ให้เพื่อนๆมาทำการขันสกรูจูนอากาศเข้านะครับ ขันเข้าไปจนสุดก่อนนะครับ เพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆขันเข้าไปจนสุดเนี่ย นะครับ ขันเข้าไปจนสุดปั๊บพอสุดแล้ว นะครับ พอสุดแล้วนะครับ ค่อยๆคลายออกมานะครับ ค่อยๆคลายออกมานะครับ เราขันเข้าไปสุดรอบเครื่องมันจะต่ำลงนะครับ แต่ถ้าคาบูลูกไหนสึกหรอมากนะครับ เวลาเราขันเข้าไปสุดนะครับ มันจะเร่งขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าขันเข้าไปสุดแล้วรถเร่งขึ้นสูงสุด เร่งขึ้นเองนะครับ ก็เอาตำแหน่งนั้นเลยนะครับ แต่ถ้า เราขันเข้าไปสุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเราขันเข้าไปสุดแล้วนะครับ รอบเครื่องลดต่ำลงนะครับ ให้เพื่อนๆคลายออกมาเรื่อยๆคลายออกมาเรื่อยๆ จนกว่าจะได้จุดที่รอบเครื่องสูงสุดนั่นเองนะครับ เพื่อนๆเอาตำแหน่งนั้นเลยนะครับ คลายสกรูจูนอากาศออกมานะครับ หลังจากที่เราขันเข้าไปสุดแล้วให้คลายสกรูจูนอากาศออกมาจนกว่าจะได้ตำแหน่งที่รอบเครื่องสูงที่สุดนะครับ เพื่อนๆพอได้รอบเครื่องสูงที่สุดแล้ว ค่อยมาทำการปรับรอบเดินเบาลงนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการจูนอากาศของคาบูแบบลูกเร่งนะครับเพื่อนๆต่อมานะครับเพื่อนๆก็เป็นการจูนอากาศของคาบูศูนยากาศนะครับคาบูศูนยากาศหรือว่า BS หรือว่า SU นะครับเพื่อนๆนะครับ หลักการจูนนะครับ มันจะสวนทางกันนะครับ มันจะสวนทางกันนิดนึง นะครับ สวนทางกันยังไงนะครับ ไอ้คาบูลูกเร่งขันเข้ามันจะหนาใช่ไหม นะครับ ขันเข้าจะหนานะครับ ถ้าเป็นคาบูลูกเร่งเนี่ยคาบูที่เป็นลูกเร่งนะครับ ขันเข้าหนานะครับ เราขันสกรูจูนอากาศเข้ามันจะหนานะครับ ถ้าเป็นคาบูลูกเร่งนะ แต่ถ้าเป็นคาบูสูญญากาศนะครับ ขันเข้าจะบางนะครับ คลายออกจะหนานะครับ มันสวนทางกันนะครับ แต่ ในลักษณะการจูนอากาศก็จูนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็จูนเหมือนกัน เราจะไม่นับรอบใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆอันดับแรกก็การจูนอากาศก็เหมือนเดิมนะครับ ให้สตาร์ทรถขึ้นนะครับ หลังจากสตาร์ทรถขึ้นแล้วก็ ปรับตั้งรอบเดินเบานะครับ ปรับตั้งรอบเครื่องนั่นแหละให้สูงที่สุดนะครับ หลังจากที่ทำการปรับรอบเครื่องสูงสุดแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆหมุนสกรูจูนเข้าไปจนสุดนะครับ หมุนเข้าไปจนสุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆคลายออกมาหาตำแหน่งที่ รอบเครื่องสูงที่สุดนะครับสูงที่สุดตรงตำแหน่งไหน ก็เอาตำแหน่งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆนะครับก็ นะครับหลังจากได้รอบเครื่องที่สูงที่สุดแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับไปทำการปรับตั้งรอบเครื่องลงมาเป็น standard นะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะฤดูไหนเราก็ทำการปรับจูนเหมือนกันเลย นะครับเพื่อนๆ เพียงแต่ว่ามันจะต่างตรงที่ว่านะครับแต่ละฤดูการคลายสกรูออกมาเนี่ยนะครับแต่ละฤดูการคลายสกรูออกมาเนี่ยนะครับ การคลายสกรูจำนวน รอบที่คลายออกมามันจะไม่เท่ากันแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เราจะเปิดอากาศเข้าไปตามความเหมาะสมของตัวเครื่องในแต่ละฤดูนั่นเองนะครับเพื่อนๆฤดูอาจจะเป็นฤดูหนาว ฤดูฝนอย่างนี้ความหนาแน่นของอากาศมันเยอะเราอาจจะได้คลายน้อยๆนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นฤดูร้อนเราอาจจะได้คลายเยอะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อนๆแต่พื้นฐานการจูนอากาศก็ยังคงเหมือนกันก็คือใช้เทคนิค นะครับ สตาร์ทเครื่องขึ้นปรับตั้งรอบเครื่องให้สูงที่สุดนะครับหลังจากนั้นก็ขันสกรูจูนอากาศเข้าไปจนสุดแล้วก็ นะครับค่อยๆคลายออกมาเพื่อหาตำแหน่งที่เครื่องยนต์เร่งสูงสุดนะครับเพื่อนๆ คลายออกมาถึงตำแหน่งไหนนะครับเครื่องยนต์เร่งสูงสุดก็ เอาตำแหน่งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆเป็นเกณฑ์นะครับเอาอย่างนี้เลยนะครับแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆ นะครับหลังจากที่เราทำการ ปรับจูนปรับตั้งรอบเครื่องมาเป็น standard ปรับตั้งรอบเครื่องลงมาใน รอบความเร็วที่เหมาะสมแล้วนะครับให้เพื่อนๆ เร่งคันเร่งขึ้นให้มิดแล้วก็ปล่อยคันเร่งกระทันหัน นะครับถ้า เพื่อนๆบิดคันเร่งขึ้น บิดคันเร่งขึ้นนะครับ รอบสูงๆแล้วปล่อยคันเร่งลงกระทันหัน นะครับถ้ารถเดินเบาได้ปกตินะครับก็ถือว่าการจูนอากาศเสร็จสมบูรณ์แต่ถ้า เรายกคันเร่งแล้วนะครับรถมีอาการสะอึก นะครับเพื่อนๆรถมีอาการสะอึกดับ นะครับเราต้องทำการจูนใหม่จนกว่าจะเดินเบาได้เรียบเมื่อเรายกคันเร่งกระทันหันนะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ ในส่วนของวิธีการ เอาสกรูจูนอากาศออกนะครับเพื่อนๆ นะครับอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆการที่เราเอาสกรูจูนอากาศหรือว่าคลายสกรูจูนไม่ได้นะครับอันดับแรกเลยนะครับเราขันปั๊บมันจะหักมันจะแตกใช่ไหม พอแตกปั๊บเราก็เอาเลื่อยผ่าเลยนะครับเอาเลื่อยผ่า นะครับพอเอาเลื่อยผ่าปั๊บทีนี้เพื่อนๆอย่าไปหมุนเลยนะอย่าเพิ่งไปหมุนนะ ให้ใช้ไขควงตอกนะครับไขควงตอกดอกแบนนี่แหละหัวแบนๆนี่แหละตอกกระแทกดูนะครับว่าจะสามารถคลายออกมาได้ไหมนะครับถ้าตอกแล้วกระแทกแล้วยังไม่สามารถคลายออกมาได้ ลำดับต่อมาก็คือการเผาไฟล่ะครับเพื่อนๆนะครับข้างในจะมีแค่ แหวน1ตัวโอลิง1ตัวสปริง1ตัวนะครับมีขายในชุดซ่อมอยู่แล้วนะครับเพื่อนก็ไฟแก๊สเป่าแล้วก็กระแทกออกนะครับ แล้วก็ลำดับสุดท้ายนะครับ ถ้าออกไม่ได้จริงๆลำดับสุดท้ายก็คือการเจาะออกนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ ก็นะครับจบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับสวัสดีครับ